สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซนะครับ ผมยืนอยู่ตรงสวนของจี๊ดเจนบอนไซเจ้าจอมร่มเกล้านะฮะ ผมเองกับพี่จี๊ดนะครับ ห่างกันด้วยโควิดนะครับเราไม่ได้ meeting นะฮะแล้วก็ด้วยสถานการณ์ไม้ด่างไม้กระแสด้วยนะฮะทำให้เราห่างหายจากกัน นะแต่วันนี้มันอดคิดถึงไม่ได้มาแวะมาเยี่ยมชมจี๊ดเจนบอนไซเจ้าจอมร่มเกล้านะครับ ตอนนี้พี่จี๊ดก็ไม่อยู่ร้านด้วยนะฮะผมมาแอบพามาชมดีกว่าชมมะขามแฟนคลับนั้นชอบมากคือมะขามนะฮะช่องผมเพราะนั้นเดี๋ยวพาชมมะขามประเด็นต้องการที่จะให้ทุกท่านได้เรียนรู้ในเรื่องทรงเวลาได้มะขามมาไปขุดมะขามจะขึ้นทรงอย่างไรมาดูไม้กรณีศึกษากันดีกว่าไปชมกันได้เลยครับ เข้าด้านหน้าสวนเลยนะครับสวนยังอยู่นะครับมะขามก็ยังอยู่เยอะเหมือนเดิมนะครับ ทำเพิ่มเติมมานี่เป็นมะขามสวนป่านะครับ โอ้โหลำสวยงามนี่ผ่านมา หลายปีแล้วครับสวยงามมากนี่เป็นมะขามสวนป่าครับท่านใดต้องการที่จะสร้างงานในลักษณะนี้ ก็คือ เลี้ยงลงในกระถางเลยนะฮะแล้วก็ใช้เวลาเท่านั้นแหละนะฮะ หนึ่งสองสามสี่เก้าลำครับ นะฮะสูงประมาณ สองฟุตนะครับสวนป่ากลุ่มนี้ นะครับสองฟุตนะครับ สวยงาม มาดูอีกนะ อันนี้ก็ ประมาณสี่สิบเซนกระถางนะครับแต่ว่าสวนป่าประกอบหินนะฮะสูงประมาณสักสี่สิบเซน เนี่ยฮะมะขามนะครับก็นำมาทำแบบในลักษณะนี้ได้นะครับ เนี่ยพามาชมสวนป่าก่อนนะครับ ด้านหลังที่มองเห็นนั้นเป็นมะขาม น้ำตก มะขามอินเดียประมาณนี้ครับ ลำประมาณเท่าแขนผู้ใหญ่แล้วนะครับ ต้นนี้ก็น่าจะหลายตังอยู่ นะครับผมยกกล้องสูงนี่ต้นหนึ่งครับต้นเตี้ยกว่ากันนิดนึงนะ โอ้โหเนี่ยก็ลำสวยเหมือนกันนะฮะ นะครับดูโคน นะดูโคนนะครับสวยงามเท่าแขนนี่ครับ แขนผู้ใหญ่ มาชมมะขามสวนป่านะครับมะขามสวนป่าห้าลำ ประกอบหินนะฮะใส่จานแบน เหมาะในการที่จะทำเป็นเรื่องราวได้นะครับเอาตะแปะมาตกปลาตะแปะมานอนเอกเขนกเลี้ยงควาย ประมาณนี้ครับลำต้นนี่ก็สูงประมาณสัก เอ่อ เกือบเมตรเลยครับ ในส่วนของฟอร์มไม้ทรงไม้ก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเซนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ตัดแต่งนะฮะ ส่วนอายุอานามนี่ไม่ธรรมดานะฮะดูเปลือกลักษณะผิวเปลือกนี่คงหลายปีแล้วนะครับ มะขามเนี่ยเขาจะฟ้องด้วยเปลือกเปลือกแบบนี้สวยงามนะครับ มะขามนะฮะต้นเล็กๆโอ้ในลักษณะนี้ก็ยังมีอยู่ นะครับผิวเปลือกสวยงามครับกิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งหลังสามสี่หน้าห้าหน้า อย่างนี้ก็สวยอยู่ นะลักษณะดูมะขามนะถ้าเราใช้ลวดรัดเขาปุ๊บเขาจะบวมทันทีเลย ถ้าเราต้องการให้ให้รากเขา โคนโคนบวมนะครับที่จะใหญ่นั้นจะต้องใช้ลวดรัดอย่างเงี้ยได้นะฮะเนี่ยรัดรัดลืมเลย นะเป็นเจตนาต้องการให้โคนใหญ่นะครับลักษณะนี้นะฮะ มะขามจะตอบสนองดี นะครับ มีหลายต้นนะฮะเนี่ยเป็นเรียงเป็นแถวเลยเป็นฟอร์มขนาดหนึ่งฟุตเศษๆนะครับ ผมให้ดูต้นนี้ดีกว่าเป็นมะขามทรงต้นนะครับ อันนี้ทดเขียงแรกนะฮะแล้วก็มา ทดเขียงสองนะครับสร้างกิ่งหนึ่งสองสามสี่ นะกิ่งประกอบขึ้นมาจนเสร็จแล้วนะครับ แต่โคนเขาเล็กนะฮะที่อยู่ข้างล่างเนี้ยเล็กนะครับ เนี่ยเพราะนั้นต้องแก้ นะครับอาจจะ หากระถางที่สูงปิดตรงนี้เลยนะครับหรืออาจจะต้องรัดลวดลงข้างล่างให้บวมเนี่ย เวลาเรา สร้างไม้ต้องระวังตรงนี้ให้ดีนะครับ เอ่อตรงเนี้ยตรงโคนคอดินนะฮะใต้คอดินเนี่ยมันจะเป็น ส่วนของรากโคนรากนะครับทำให้ราก เล็กนะฮะ เนี่ยของพี่จี๊ดเนี่ยมะขามยังอยู่นะยังอยู่พอได้ชมอยู่ โหนี่สร้างมาหลายปีแล้วนะครับเคยรีวิวไปแล้วนะฮะเปลี่ยนรูปลักษณ์รูปทรงไป นะครับสวยงามอยู่นะ เออนี่เป็นบิดมะขามขี้เหร่ต้นนั้นนะฮะเนี่ยยังสวยขนาดนี้เปลือกนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับดู นะฮะเนี่ยฮะตรงคอดินเนี่ยระวังให้ดีทุกต้นเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูตรงมะขามรากเกาะหินครับ ยิ่งปล่อยไว้นานยิ่งสวยครับ ในส่วนของรากเกาะหินเนี่ยฮะ เนี่ยฮะนี่หินนะครับ เนี่ยรากมะขามเกาะอาจจะไม่มีหลายเส้นแต่ว่ามันทำให้มันสวยนะครับ มันความอายุมันมากนะอายุอานาม ส่วนทรงต้นก็สร้างไป นะฮะในส่วนโครงสร้างด้านบน นะครับ เดี๋ยวฮะมาพาท่านให้ท่านดูนะฮะมะขามมันจะมีจุดของมันอยู่คือ คือมันตรงคอดินมันจะผอมนะฮะเวลาท่านสร้างต้องระวังตรงนี้ นะต้นนี้เกาะหินนะครับ แต่ว่าสังเกตไหมฮะเนี่ยมันจะบวมบวมจน บางท่านอาจจะชอบนะฮะเนี่ยบวม พอพอเรารัดลวดเนี่ยฮะเขาจะบวมตอบสนองทันทีเลย นะครับสำหรับทำให้โคนใหญ่นะครับ นะฮะผมก็พาศึกษามะขามก่อนก็แล้วกันนะครับวันนี้ ต้นนี้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวให้ท่านดูโคนมะขาม อันนี้โคนใหญ่ได้แล้วนะฮะรัดจนบวมนะฮะเนี่ย นะตรงไหนเจอลวดก็บวมขึ้นทันที นะอาจจะมีจุดดีจุดเสียนะฮะท่านต้องระวังเรื่องนี้นะครับ อันนี้เป็นตอมะขามนะตอใหญ่ขุดมาเลย โอ้โหมาลุยป่าลุยสวนเลยนะครับ อันนี้ต้นนี้ใหญ่ครับต้นนี้สูงประมาณห้าสิบเซนหกสิบเซนนะครับ นะฮะขุดตอใหญ่มาสร้างเลย นะครับสวยงามนะฮะในลักษณะนี้ใครชอบตอมะขามธรรมชาติ นำมาสร้างได้ครับ โอ้โห สวยๆครับเนี่ยเสียดายใครจะมาเอาไปสร้างเมาเลยครับที่จีเจนบอนไซเจ้าจอมร่มเกล้า นะนี่มะขามกลุ่มนี้เหมือนกัน โหมองไม่เห็นโคนเลย เกาะหินครับอันนี้เกาะหินนะครับจัด กิ่งไว้แล้วโอ้โหไม่ได้ทำเลยเสียดายไม้นะครับ อ่านทางนี้ เกาะหินเหมือนกันโอ้โหสวยๆโอ้ยมันความเก่าเก่าจริงๆครับดูดิ นะโคนสวยมากเลย นะครับนี่คือกลุ่มมะขามนะครับ ตกกระถางสักต้นหนึ่งนะครับ เป็นมะขามตกกระถางดูปลายตกก่อนนะยาวประมาณสักเก้าสิบเซนเนี่ย แล้วก็บิดเอี้ยวขึ้นไปไม่ไม่ได้ทดนะครับบิดเลย นะเป็นกรณีศึกษาให้ท่าน นำไปสร้างงานได้นะครับ ต้นประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางนะโคนอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะฮะแล้วก็บิดด้วยลวดบิดลงมานี่เลี้ยงนานแล้วนะครับบิดหลายรอบแล้วหลายลวดแล้ว นี่ก็สวยนะครับนี่ก็ทรงหนึ่งนะครับเผื่อท่านต้องการไปสร้างงานนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ได้พามาเยี่ยมชมมะขามของสวนจี้เจนบอนไซเจ้าจอมร่มเกล้านะครับ ซึ่งเป็นวิทยากรมือหนึ่งของชมรมบอนไซเจ้าจอมแต่ช่วงนี้นะครับสถานการณ์โควิดยัง ไม่คลี่คลายยังรุนแรงอยู่ก็ยัง meeting ไม่ได้นะครับวันนี้ก็เลยมาแอบชมสวนได้มะขามไปเนี่ยฮะต้นหนึ่งเนี่ยเห็นไหมนี่เอ็นชาย นะทรงแบบนี้สร้างเอ็นชายได้เวลาท่านไปสร้างไม้นะครับได้มะขามมานะฮะเนี่ยฮะแล้วก็ ปรับเอ็นสักนิดหนึ่งนะฮะถ้าโคนมันยาว นะมันสูงไปสัดส่วนมันสูงไปเราไม่ได้ตัดทดนะครับในลักษณะนี้ก็ไปปรับทรงใหม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณนะฮะทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะพาชมมะขามทั้งสองสวนติดต่อกันเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ